ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทับบู Channel นะครับ ก็ถึงแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ที่จำปาดงนะครับ ก็มาถึงนะครับ ประมาณบ่ายโมงเนาะนะฮะ เอฟ ซี ก็อ่าเกิดเทคนิคผิดพลาดนะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็เผลอลบที่ถ่ายไว้แล้วแหละนะครับ พูดคุยกับพี่หนูนาไว้แหละนะครับ ครั้งแรกนะครับ คลิปแรกอ่าคลิปเนาะนะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แต่ก็เผลอลบไปนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องได้ทำใหม่ถ่ายใหม่นะครับ เอฟ ซี ถามพี่หนูนาใหม่นะครับ เอฟ ซี เนาะนะครับ คงจะอ่าไม่ว่าอะไรนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ทุกอย่างมันผิดพลาดกันได้นะครับ เอฟ ซี ใช่ไหมนะครับ <laughs> ลืมหลงนะครับเพราะว่าเออผมก็งานศพเนาะนะครับ งานขาวดำนะครับ ก็เผลอลงคลิปไปแล้วแหละ ปล่อยคลิปแล้วก็ลบด้วย ปล่อยคลิปแล้วก็ลบด้วย ปล่อยแต่พอช่วงคลิปสุดท้ายนะครับ ลบโอ้โหลบหมดเลยครับอ่ะเราก็เอะใจไงนะครับ ที่แรกตั้งใจว่าจะทำคลิปของพี่หนูนาเนาะนะครับ ดีๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี พอให้ เอฟ ซี ได้ดูได้เห็น อ่าก็จะเออเป็นอย่างนี้นะนะครับ ก็นำข่าวสารนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้ฟังกันรับรู้ แต่สุดท้ายก็ลบไป โอ้เสียดายมากเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับ พี่หนูนายังอยู่ที่นี่กับผมอยู่ ยังอยู่ที่นี่อยู่อยู่เนาะนะครับ อ่ะโอเค ไปกันเลยดีกว่านะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็จะให้อันดับแรกนะครับ ผมก็จะให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะ ตอนนี้พี่หนูนากำลังเก็บของอยู่นะครับ ได้ยินข่าวแว่วๆมานะครับ อีกรอบนึงนะครับ พี่หนูนาก็จะเดินทางนะครับ ไปเรื่อยเนาะนะครับ อาจจะวางแผนกับเพื่อนนะครับ ของพี่หนูนาไว้ว่าอาจจะไปสิงคโปร์นะครับ เอฟ ซี อาจจะไปสิงคโปร์ตอนนี้พี่หนูนากำลังเก็บของเก็บอะไรอยู่ แต่ว่าอ่าแต่ว่าพี่หนูนาก็วางแผนเนาะในการเดินทางนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็อันดับแรกก็ต้องมีทุนทรัพย์นั่นแหละนะครับ เงินนะครับ ค่าโดยสารค่าอะไรนะฮะ เอฟ ซี ก็พี่หนูนาก็ลุ้นอยู่นะครับ K-Bank นะนะก็ภาวนาว่าเออให้มีตังค์นะครับ หรือนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปสกลนครให้ได้นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ลุ้นกันว่าพี่หนูนาจะเดินทางได้ไปเดินทางไปไหมนะครับ เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็มาอ่าติดตามลุ้นกันนะครับ เอฟ ซี นะครับ คือจะเดินทางไปได้ไหมนะครับ ได้ยินข่าวแว่วๆค่อนข้างที่จะ อ่าเขาเรียกว่าขาดขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี อ่าโอเคเราไปดูนะครับว่าพี่หนูนาเตรียมตัวถึงไหนแล้วนะครับในการเก็บบ้านเก็บอะไรนะฮะ เอฟ ซี Let's go ไปเลย ก็อ่ะผมก็จะให้ดูห้องครัวก่อนอันดับแรกนะครับ นี่นะครับพี่หนูนาก็เก็บหมดเลยนะครับจากเตาก็อยู่ข้างนอกย้ายมาข้างในนะครับ เอฟ ซี อ่ะเพราะว่าจะโดนฝนเตียงนี้ก็เตียงเตียงอันนี้ก็มาย้ายมานี่นะครับ เอฟ ซี อ่าต้นดอน
จะเปลี่ยนใหม่
จากนี่ เรามานี่นะครับ เอฟ ซี เนาะนะครับเพราะว่าเตียงก็ต้องเก็บไว้นะเพราะฝนตกเด้นะครับกลัวผุพังไปนะครับอ่า
ถ้าปูอยู่คนเดียวก็นั่งไม้หินอ่อนได้เต็มที่เลยสี่อัน
ครับผมแล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังบ้านกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาสอบถามพี่นุนานะฮะอ่านี่นะครับก็พี่นุนาก็จะเอาของมาไว้ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี อ่านี่นะครับที่แรกพี่นุนาก็จะอ่ะจากไว้ตรงนี้แล้วก็พี่นุนาเปลี่ยนใจใช่ไหมพี่นุนาก็จะไว้ใต้ถุนบ้านอ่านะครับผมอ่าเดี๋ยวของเรียบร้อยเลยใช่ไหมห้องน้ำก็มีนะครับที่ลงล้างจานโอเคเพียบพร้อมนะครับอ่าเราตากผ้าก็มีเนาะนะครับไปดูข้างในบ้านล็อกแล้วบอกพี่นุนะ
บอแต่ว่าลบหน่อยนึงไม่ได้
อ่า ล็อกหน่อยนึงเนาะนะครับผม
ลบลบก็ทนเอานะเพราะว่าเพราะว่าเก็บของอยู่
อ่า อ่าครับผมนี่นะครับดูแป๊บเดียวนะครับนี่นะฮะโอ้นะครับนี่นะครับก็เก็บของอะไรนั่นแหละนะครับแต่ก่อนก็เป็นบ้านของเจ้านมเปรี้ยวนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะนะฮะนี่อืมโอเคอ่าโอเคเราพา เอฟ ซี นะครับดูหลังบ้านหน้าบ้านแล้วก็หน้าครัวแล้วนะครับโอเคเราจะมาพูดคุยกับพี่ดูนาดีกว่านะครับ
รู้ควรแล้วบอก
ครับดูเรียบร้อยแล้วนะฮะ
หลังบ้านเรียบร้อย
อ่าโอเคเราไปนั่งคุยกันเลยพี่นุนาอาจจะมาสอบถามพี่นุนานะครับว่าจะเดินทางไปพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม <laughs> ยิ้มหรือว่ารอบไหนยิ้ม
กล้องกล้องทุกอ่านให้พี่เหรอ
ฮะ
กล้องพี่ทำไมมันไม่อ่านให้พี่
อ่า นะครับรอนิดนึงเนาะเราจะมาสอบถามพี่นุนา
ไม่เป็นไรคุยได้มานั่งคุยกัน
จะเดินทางพรุ่งนี้เช้าหรือช่วงเย็นไปเย็น
เดี๋ยวนะถ่ายบ้านก่อนนะแป๊บนึง
โอเคอ่า
เอ๊ะต้องตั้งใหม่มันลบไปแล้ว
อ่า ไลฟ์สดเหรอ
ว่าจะขึ้นไลฟ์สดวันนี้ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเลย
อ่า อ่าอ่าจะเดินทางช่วงเช้าหรือช่วงเย็น
พรุ่งนี้เช้าตั้งใจว่าจะเดินทางช่วงเช้า
คำถามแรก ช่วงเช้านะครับแล้วก็จัดบ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแล้วจุดประสงค์แรกตั้งใจจะไปไหน
จุดประสงค์แรกตั้งใจว่าจะไปหาหนูเปรี้ยว
น้องเปรี้ยวที่สกลเนาะนะครับ
ที่สกลกับหนูดีกับเจ้าขาว
อ่า อ่านะครับ
ไปหาน้องเพราะว่า หมอนัดตรวจ
หมอนัดอ่า
ตรวจวัคซีนฉีดวัคซีนรวม
ครับผม
รอบที่สองแต่ว่าฉีดไปแล้วรอบนึง
ครับ
จะจะไปพะไปไปไปบอกพี่ต่อให้เอาน้องไปหาหมอ
ครับผม อ่ะ หลังจากนั้นไปไหน ต่อ
หลังจากนั้นไปกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพนครแล้วก็ ไอ้ตรงกรุงเทพเนี่ย คือได้ยินว่า อ่า ไปสมัครเรียนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ไปสมัครเรียนนวดไว้แล้วใช่ไหม นะครับ แพงไหม เสียค่าสมัครเรียนแพงไหม
แพงวิชาละห้าพันห้า
โอ้โหวิชาเดียว
ใช่วิชาเดียวห้าพันห้าแต่ถ้าไปเรียนกับวัดโพนะ
อ๋อห้าพัน เป็นคอร์สใช่ไหมเป็นเทอมหรือเปล่า
ใช่ ใช่เป็นคอร์สเป็นวิชาเขาเรียกเป็นวิชา
อ๋อเป็นวิชานะ
ถ้าไปถ้าไปเรียนวัดโพนะ
อ่า
วิชาละหลายหมื่น อย่างเช่นนวดนวดเท้า
อ่ะ ครับผม
นวดเท้าหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ครับผม
เราก็ไม่ไปเพราะว่ามันแพง
แล้ว
นวดออยสี่หมื่นบาทสี่หมื่นกว่า
ครับ
นวดน้ำมันสามหมื่นกว่า
อ๋อ
โอ้ยนวดน้ำมันสะสี่หมื่นกว่านวดไทยสามหมื่นกว่า
ครับผม
เราก็
คือต้องไปดูก่อนว่า คือจริงๆมันต้องเรียนรวมไม่ใช่เหรอ
เขาเรียนเป็นวิชา
เป็นวิชา โอ้กว่าจะเรียนเท้ามืออะไรต่างๆ
เออใช่เขาเรียกเขาเรียกวิชา
แต่มันแพงนะไม่รู้เอาเงินที่ไหนพี่หนูนามีตังค์แสดงว่ามีตังค์นะเนี่ย นะครับ คือไปดูเฉยๆใช่ไหม ใช่ไหม
ไปดูมาแล้วสมัครไว้แล้ว
ไปดูมาสมัครแล้ว
จ่ายตังไปแค่มัดจำยังยังไม่ได้แบบว่า
อ๋อ
ลงเรียนอะไรมากมาย
อืม
แค่แค่จ่ายตังค์มัดจำไว้ยังไม่ได้จ่ายหมด
คือแบบว่าถ้าไปมาจำมาแล้วไปดูแล้วค่าเทอมเท่านี้
อืมเรายอมรับได้ไหม
แล้ว สูงไหม ถ้าสูงเนี่ยจะเรียนไหม
ถ้าสูงก็ไม่เรียนสิเธอว่ามันสามสี่หมื่น
อือหือนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวนะ
แล้ว อืม
เพราะว่าเพราะว่า เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อืม
เพราะว่า ค่าเทอมอ่ะ ค่าเทอมสี่หมื่นแล้วก็ไม่เรียนไง
นะครับผม อ่ะเรื่องจากนวดเสร็จ เรียนจะเรียนนานไหม ใช้เวลานานไหม
วิชาละประมาณสองอาทิตย์เพราะว่าเรามีพื้นฐานแล้ว
สองอาทิตย์ อ๋อสองอาทิตย์คือไป
เรา
แล้วสองอาทิตย์คืออยู่ที่เรียนตรงนั่นเลยใช่ไหมสองอาทิตย์ก่อน
วิชาหนึ่งสองอาทิตย์สองวิชาก็ประมาณหกอาทิตย์
อืม ครับผม
หกสัปดาห์เฉพาะที่พี่ที่มีประสบการณ์แล้วเนาะ
ครับผม
สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะวิชาละประมาณหนึ่งเดือน
ครับผม
หนึ่งเดือนได้อยู่สวัสดีค่ะ
อ่า
ประมาณวิชาละหนึ่งเดือนถ้าสามวิชาก็ประมาณสามเดือนได้
ครับผมแล้ว
เพราะว่าเขาจะนับเป็นชั่วโมงนะเขาจะเก็บเวลาเป็นชั่วโมง
อ่าครับผม โอเคนะครับ แล้ว เรียนจบปุ๊บไปสิงคโปร์ต่อใช่ไหมได้ยินข่าวว่าไปสิงคโปร์
ใช่ ว่าจะไปทำงานที่สิงคโปร์
วางแผน ยังไงเดินทางยังไงนะครับ
เดินทางไปกับเพื่อน
ไปกับเพื่อนนะครับ
ไปดูไปดูงานก่อนว่าที่สิงคโปร์พอจะได้ทำไหม
อ่า
เราไปดูศึกษาดูดูงานแล้วก็ดูกลุ่มลูกค้าของเรา
ครับ คือไป
อืมกลุ่มงาน
อ่ะผมเจาะเรื่องเลย ไปสิงคโปร์อ่ะไปทำงานอะไรครับผม ไปดูงานอะไร
ไปสิงคโปร์ไปบอกไม่ได้
บอกไม่ได้นะ
อืม
โอเคบอกไม่ได้นะเออทำวีซ่าเสร็จยัง หรือว่า
ไม่ได้ทำวีซ่าไปเที่ยวก่อน
ไปแบบทำพาสปอร์ต
อืม
ทำพาสปอร์ตยัง
เพราะว่าช่วงที่ช่วงที่เลยช่วงที่เราเรียนจบเนี่ยเราจะต้องเอาใบประกาศเราอะ
อ่า
ไปขึ้นทะเบียนกับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงกับทะเบียนหมอนวดใช่ไหม
อ่า ครับ ครับ
ช่วงที่รอเนี่ยเราก็ไปเที่ยวก่อนไปดูก่อน
อืม
ไปดูงานก่อนเรายังไปต่างประเทศไม่ได้
ก็คือทำพาสปอร์ต
แล้วเรายังไปทำงานที่ต่างประเทศไม่ได้
ตอนนี้คือว่าไม่ทำวีซ่าไว้ไม่ได้ทำวีซ่าแต่ว่าทำพาสปอร์ตไว้แล้ว
ทำพาสปอร์ตไว้แล้ว
อ๋อนะครับใช้เวลาก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
มีทำใช้เวลาในการรอรอเอกสาร
ไม่ไม่ไปเที่ยวเนี่ยกี่วัน
ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์นะฮะอืมนะครับ
อืม ประมาณสองอาทิตย์
อ่ะก็จะไปสิงคโปร์กันเนาะ
อืม
นะครับไปกับเพื่อนนะครับ
อืม
อ่ะผมมานี้เลยเอาใกล้ๆเราพี่นุนาอยู่ที่นี่มีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างมีความผูกพันไหมต่อองค์ปู่กับอ่าใช้เวลาตอนที่ทำงานเนี่ยเป็นอย่างไร
มีความรู้สึก เหมือนบ้านเราเนาะเอาง่ายๆเลยเหมือนบ้านเราเลยเนาะ
อ่าฮะ ครับผม
อยู่ตรงนี้ก็เหมือนบ้านเกิดเมืองนอนเรา
ครับผม
บ้านหนึ่ง
อ่าฮะ
เหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
ครับผมเออทำมาทำงานอ่ะอยู่ที่นี่อ่ะรู้สึกรักผูกพันไหมหรือว่ายังไง
อืมคิดถึง
คิดถึงเนาะ
อืมไม่อยู่ก็คิดถึง
นะครับ
รัก
อ่า
รักรักเหมือนบ้านตัวเองนั่นแหละ
แล้วไปทำไม
แล้วก็คิดถึงโอ้เศรษฐมันก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ
นะครับผมผมจะถามตรงเลยนะแล้วไปทำไมเนี่ย
อยู่ เออ มันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจคุณมณีรัตน์สวัสดีค่ะ
อ่า
มันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจที่จะพาเราไป
อ่าครับผม ครับผม
เศรษฐกิจเราเราต้องการเศรษฐกิจที่คล่องตัวกว่านี้
เอาเริ่มแรกเนี่ยพี่ดูนาอยู่กกอกนะตอนที่อยู่กกอกอ่ะแรกๆก็เป็น เอฟ ซี เนาะใช่ไหม
ใช่ตอนที่เกิดเรื่องอ่ะ
อ่า
เป็น เอฟ ซี
กะว่าจะมา
ตอนนั้นเราอยู่ต่างประเทศ
กะว่าจะอยากจะมาเจอลุงพลนะใช่ไหม
อยากมาเจอมาเห็น
อ่า
มาให้กำลังใจ
นะครับแต่พอมาแล้วก็มาที่กกอกปั๊บเราก็มาทำช่องอยากมีรายได้ใช่ไหม
ก็ตอนนั้นไม่ได้สนใจหรอกว่าจะมีคนติดตามไหม
ครับผม
ใครจะกดติดตามหรือว่าไม่ติดตามก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้
ครับผม
ไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าเรามาในฐานะ เอฟ ซี ตอนนั้นอ่ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจมาคือมาช่วยงานพี่ต่อ
ครับ
เพราะว่าเราเป็น เอฟ ซี ลุงใช่ไหม
อ้าวเดี๋ยวผม
ให้พี่ต่อเขาทำงาน YouTube แล้วเราก็ช่วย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 
ฮะ เอาแล้วผมขัดเนี่ยแล้วพี่ต่อกับพี่นุนาเจอกันที่ไหน
เจอกันนานแล้วตั้งแต่ก่อนรู้จักก่อนก่อนเกิดเรื่องอีกสองปีนั่น
อ๋อนะครับอ่ะ
ห้าปีแล้วที่เรารู้จักกัน
มาที่นี่เลยอ่ะกกอกถึงตอนถึงไหนละ
กกอกก็ถึงมาใหม่ๆพี่ว่าจะมาช่วยงานพี่ต่อแต่ว่าพี่เปิดช่องก่อนหน้านั้น
อืม ครับผม
ก่อนหน้านั้นพี่เปิดช่องมาแล้ว
อ่า
มีคนติดตามพี่สองร้อยห้าสิบหกคน
อ่า
ก่อนที่พี่จะมาอยู่กกอกนะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
มากกอก
แล้วก็มากะมาช่วยพี่ต่อ
ครับผม
ทำทำช่อง YouTube ให้ได้เงินเยอะๆ
ครับผม
ให้ได้คนติดตามเยอะๆ แต่ว่าแกไม่แกไม่
ครับผม
แกไม่ให้ช่วย
อ่า ทำไมถึงไม่ให้ช่วย
แกกลัวพี่จะไปทำช่องแกเสีย
อ๋อ
พี่ก็เลย <laughs>
ทำเอาเปิดช่องไหม
ไม่ไม่เพราะช่องเราเปิดอยู่แล้วไง พี่ก็เลยไปรับจ้างทำช่องอื่น
อ๋อ อ๋อ นะครับ อ่ะ นะครับถ้า
ไปรับจ้าง
ถ้าจริงๆคือถ้าไม่มีลุงพลนะก็ยอดซับก็จะไม่ไม่เป็นที่รู้จักของใครใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณลุงพลป้าแตนมากเลยนะคะ ชื่อเสียงบารมีนะคะ ของ
ครับ
ลุงพลองค์ปู่ปริจิตรนาคราช ที่ทำให้ช่อง YouTube ของเราเดินทางมาได้ถึงวันนี้
อ่าฮะ ครับผม
นะคะ ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ
อืม
ที่กดติดตามเนาะแล้วก็รับรับชมติดตามชีวิตของพวกเราด้วยเนาะ
ครับ ครับผม
นอกจากจะดูเอ่อเรื่องราวของลุงแล้วเนาะยังติดตามชีวิตของยูทูบเบอร์นะคะที่คลุกคลีอยู่กับลุงมาหลายปี
อืม ครับ
หนูนาก็สามปีแล้วเนาะสามปีใหม่สามครั้งสงกรานต์สามครั้งดำนาก็สามสี่ครั้งนี้
ครับผม
<laughs> หน้าฝนนี่ครั้งที่สี่
คือตลอดที่อยู่กับการติดตามลุงกับป้าเนี่ย
อืม อืม
มีประโยชน์อย่างไรนะครับ อธิบายให้ เอฟ ซีฟัง
ถ้าเป็นเรื่องของ YouTube นะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง
อ่าฮะ
หมายถึงว่าดีกว่าที่เราจะเดินเดี่ยวเนาะ
ครับ
แล้วก็สังคมสังคมพี่น้องยูทูบเบอร์เราได้เราได้ความรู้หรือว่าคำแนะนำจากพี่น้องยูทูบเบอร์
อืม
โดยตรง
แล้วเรื่องอื่นก็มีไหม
อ่า เรื่องของเศรษฐกิจก็เรื่องของเศรษฐกิจไม่เท่าไหร่สำหรับพี่
อ่า
แล้วก็เรื่องของ เอฟ ซี เนาะสังคมของ เอฟ ซี กว้างขวาง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่เมตตาเนาะ
แต่ก่อนนั้นก็มีการช่วยอ่า
ที่เมตตา
ลุงป้า มีการ เขาเรียกว่าสังคมนะมี
ช่วยเออใช่มีสังคมในในกกอกสังคมอยู่กับลุงป้าเป็นยูทูบเบอร์ของลุงไงเราไป
ไม่ไม่ใช่ มีการช่วยเหลือสังคมอย่างไรบ้าง
ก็ลุงตอนแรกนะเริ่มเริ่มต้นจากลุงไปทำบุญที่เราได้ไปกับลุงนะที่ประทับใจที่สุดก็คือเรื่องของการไปทำบุญไปทอดกฐิน
อ่า นะครับ
ไปผ้าป่าไปโน่นไปนี่ไปนั่นคือหลักเลยนะ
เพื่อคือแบบว่าหลากหลายนะครับเพื่อได้ช่วยเหลือสังคมเนาะนะครับ
เออใช่
อันนี้แหละเป็น
เออเราไปเราไปหลายที่มากไปเยอะมากเลย
ครับผม
ไปกับลุงพลป้าแตนเนี่ยไปทำบุญเยอะมาก
ครับผม ใช่
ไปไปไปไม่เป็นทางการก็มีนะคะ
อ่าฮะ
มีมีนะที่ไปไปแบบยูทูบเบอร์ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะแล้วไปไม่เป็นทางการแล้วก็มีพี่อยู่ในนั้น
ครับ ครับ อันนี้เป็นแบบ
อ่า
เป็นประโยชน์แล้วก็มี เขาเรียกว่าทำเพื่อสังคมส่วนรวมมาก
อ่า เราก็รู้สึกภูมิใจโอ้ยเราได้เดินทางร่วมกับลุงเราได้พูดคุยเราได้ใกล้ชิดเนาะเออก็ดีใจค่ะดีใจได้ให้กำลังใจกันแบบส่วนตัวเนาะ
ครับ ครับผม อ่านะครับครับอันนั้นก็
อืมแต่ไม่ได้คุยแบบไม่ได้คุยเยอะมากก็ให้เพื่อนมีเวลาเป็นส่วนตัวของเพื่อนอืมแค่ได้เดินทางร่วมไปทำบุญร่วมหรือว่าไปไหนมาไหนร่วมค้างคืนก็มีนะ
ครับผม ครับ
แบบว่าเออเวลา
ปีใหม่
เวลาไปอืม
ปีใหม่ มีไหม ปีใหม่
ปีปีใหม่ก็มีก็มีกิจกรรมเรื่อยๆไงเออกิจกรรมกิจกรรมในกลุ่มยูทูบเบอร์
อานะครับ อืม ครับ
เนาะ
ก็
มีความสุขมากเลยนะ
ครับนึกถึงบรรยากาศเก่า
อืม
ๆ บรรยา ความ เขาเรียกว่า ย้อนอดีตไปอืม
ทำภูสัมภาษณ์
อา นะครับ
ใช่
แล้ว อะ สุ คำถามสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า ถ้าพี่หนูนา คราวนี้ไปนานไหม?
ไม่นาน
ไม่นานเหรอ?
ที่ผ่านมาก็ไปไม่นานเนาะ
อา ครับผม
ที่ผ่านมาสมมุติว่าพี่ไปก็หายไปเดือนหนึ่ง
อา ครับ
หายไปสามเดือน
อืม
หายไปสี่ห้าเดือนอย่างนี้นี่แหละประมาณนี้
ครับ อา แล้วมีความรู้สึกอย่างไร ที่อยู่ที่นี่ อยู่จำปาดงนี่เลย
อยู่ที่นี่ก็ผูกพันเหมือนบ้านสบายใจ
อืม
อยู่แล้วสบายใจดูแล้วดูแล้วอบอุ่นอยู่อยู่แล้วสบายใจไม่ไม่มีเรื่องเดือดเดือดเนื้อร้อนใจคิดอะไรมากไม่ไม่มีมีแต่ความสบายใจมอง
ครับผม อะฮะ อาครับ ไม่มีเลยเหรอ?
ไม่มีเลยมองไปเห็นปู่ก็สบายใจไปก็สบายใจไม่ไปก็สบายใจแค่มองเห็น
อ๋อ โอเคในช่วงเวลาที่อยู่ แค่อยู่ในช่วงเวลาที่อยู่จำปาดง
อืม
ที่นาลุง
อันนั้นมันเรื่องเล็กๆน้อยๆไง
มีเรื่องไหม? อ๋อ
ไม่เป็นอุปสรรคมาก
อะ นะครับ
หมายถึงว่ามันเป็นแค่เพียงอ่าเล็กน้อยสำหรับพี่นะ
อันนี้ผมเจาะลึกเลยนะ
อืม
นะครับต้องขอโทษขออภัยอา
ต้องแยกเป็นเรื่องนะแยกเป็นเรื่อง
อา
เออ
นะครับ
กลัวผีไหมก็ไม่กลัวกลัวคน
อ๋อประมาณนี้นะครับโอเคนะครับอา
กลัวคนไหมก็กลัวบ้างเล็กน้อย
ครับผม
กลัวคนที่แปลกหน้า
โอเค
อะไรอีกมันก็มันก็มีเรื่องส่วนตัวบ้างเล็กน้อยแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสไม่ได้มุ่ง
อา ครับผม อืม
ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากถ้าถ้าจะโฟกัสเอาที่ทุ่งนาลุงอ่ะเราสบายใจ
อา
อยู่แล้วสบายใจมีสังคม
แล้วเพื่อนร่วมงานเป็นไงบ้าง
มีคนรู้จัก
เพื่อนร่วมช่องเป็นยังไงบ้าง?
เพื่อนร่วมช่องเพื่อนร่วมช่องเพื่อนทำ YouTube
อา เพื่อน ด ด้วยกันเนี่ย
เพื่อนทำ YouTube ก็น่ารักนะน่ารักทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกัน
อา อา ครับผม
ทำคลิปออกมา
อา
ให้พี่น้องได้รับชม
ครับผม
อาจจะเรื่องเดียวกันบ้างแต่ก็คนละมุมอาจจะมุมเดียวกันแต่ก็คนละ
ครับผม
present เนาะ
อา ครับผม
คนละแล้วแต่การนำเสนอเนาะ
ครับผมครับ
แต่ชอบใครรักใครก็เข้าไปรับชมหรือว่า
เข้าไปคอยสนับสนุนไปซัปพอร์ตนะครับแล้วก็
เออค่อยไปคอยสนับไปดูแล้วก็ดูโฆษณาก็เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ทำคลิปออกมาแล้วผู้คนยินดีดูโฆษณาให้
ใช่ ครับผม
เนาะเพราะว่าอยากให้มีรายได้จาก
ครับ
YouTube
ครับผม
อ่าก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเพราะท่านก็เสียสละอินเทอร์เน็ตเสียสละเครื่องเครื่องแล้วก็เสียสละเวลาเนาะ
ครับ
อาจจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้เนาะช่วงโฆษณา
ครับผม ครับผม
เปิดไว้แล้วก็เดินไปทำภารกิจส่วนตัว
อา ครับผม
หรือพูดคุยก็ได้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม
หนึ่งเดียวในโลกนะคะ YouTube ที่ไหนผู้ผู้ชมจะยินดีรับชมโฆษณาให้เนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้นะคะกดไลค์นิ้วโป้งขึ้นนะคะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณซูเปอร์สติกเกอร์ทุกท่านค่ะที่ผ่านมาแล้วก็ทุกการสนับสนุนการรับชมนะคะของทุกๆช่องเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะนะคะจากของลุงป้าเนาะค่ะเนาะทุกอย่างเลยนะคะที่สนับสนุนมาในช่องของพวกเรานะคะก็กราบขอบพระคุณมากเลยขอสินค้าลุงป้าขายดีเด้อ ยังอีกอืม
ครับผมโอเคนะ ขอบคุณมากครับผมพี่หนูนานะครับ
อืม อืม
อ่ะ ขอบคุณครับ
ยังอีกเรื่องหมาหมามาถามบ่
ไม่มีอะไร อ่า อ๋อน้องเปรี้ยวก็น้องเปรี้ยวกับเจ้าขาวก็อยู่กับพี่ต่อเนาะนะ
มารอบนี้ มารอบนี้ไม่มีน้องหมามาด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ใครจะมาแวะมาหาก็สบายใจเพราะว่าน้องจะไม่ได้เห่าแล้วเนาะ
ครับผม
อืมน้องไม่ได้เห่าแล้วเอาไปฝากไว้ที่สกลนครกับพี่ต่อธนวัฒน์ทีซีนะคะ
อ่า ครับผม ครับผม
หากใครจะรับชมความน่ารักของน้องหมาหรือติดตามดูน้องหมาก็ไปรับชมได้ทางสกลนครนะคะ
ครับผม
ทีซี Channel ค่ะส่วนนุนาก็ขอลาไปทำภารกิจนะคะ
อ่า
ไปไปทำภารกิจของตัวเองให้สมบูรณ์ก่อนนะคะให้ดีขึ้นนะเพื่อเศรษฐกิจจะได้ดีขึ้นนะคะ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บอจ้านี่พี่แมมพี่แมม
โอเคนะครับเอฟซีก็เราสรุปนะครับอ่าพี่หนูนาก็ตามคลิปเลยนะครับเนาะก็จะอ่าผมก็เจาะลึกนะครับ
มาเลยจ้า
ทั้งเรื่องการไปทำงานที่สิงคโปร์ทั้งเรียนต่อในการนวดนะครับ แล้วก็ความรู้สึกนะครับที่มาอยู่จำปาดงกกอกเริ่มต้นทำ YouTube ว่าเป็นอย่างไรก็เชิญติดตามรับชมได้นะครับ ในคลิปนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องทัพพู Channel ครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ ก็อย่าลืมฝากด้วยผลิตภัณฑ์มโนโฮมซับเด้อนะครับ สั่งสินค้าในนามช่องทัพพู Channel Channel ครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับผม